สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ ถอด ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนก็ตามนะครับ หลักการถอดหลักการปฏิบัตินั้นคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่า อาจจะต้องใช้ความ เอาใจใส่นะครับ ความละเอียดนิดนึง เพราะว่า มันเป็น ปืนที่ค่อนข้างต้องใช้ศิลปะในการถอดนะครับ มันจะไม่เหมือน พวกปืนโพลิเมอร์ยุคใหม่นะครับ หรือปืนพลาสติกยุคใหม่มันถอดง่ายนะครับ แต่ว่า ไอ้ปืนโบราณอย่างเงี้ยมันจะ ถอดยากนิดนึงนะ มันจะไม่เหมือนใคร นะครับ ก็ อันดับแรก เราก็ ตรวจสอบ กฎความปลอดภัยก่อนนะครับ ถอดแมกกาซีนออก วางไว้ห่างๆนะครับ ดึงสักสามครั้งนะครับ เผื่อว่าคอหลังปลอกมีปัญหา นะครับ แขวนสไลด์ดูในรังเพลิง นะครับ ดูด้วยตาเปล่าให้เห็น นิ้วแหย่เข้าไปนะครับ ไม่มีกระสุน นะครับ แมกกาซีนไม่มีกระสุน ปุ๊บก็ นะครับ โอเค ตรวจสอบขั้นต้นปืนปลอดภัย นะครับ ในปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กระบอกสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ในรุ่น Officer เนี่ย การถอดมันจะต้องถอดยากกว่าตัว Full Size นิดหนึ่ง เพราะว่าลำกล้องมันเป็น blue barrel นะครับ แขวนสไลด์ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีอุปกรณ์แถมให้นะครับ ของบริษัท Taurus เนี่ยนะครับ มันก็จะใส่ไว้ตรงนี้ นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้ ตรง ก้าน guide rod ใส่เข้าไปปุ๊บครับ จากนั้นก็ทำการลดสไลด์ลงมา มือข้างขวาก็ เลื่อนนะครับ เลื่อนให้ไอ้ติ่งตรงนี้เล็กๆตรงนี้นะครับ มันตรงกับร่องบากล็อกสไลด์ นะครับ เสร็จแล้วก็กด ให้มันขึ้นมา แล้วหยิบออก เบาๆ แล้วปล่อยไปข้างหน้า ถ้าไปครั้งแรกไม่ไปติดอย่างเงี้ย ก็ดึงถอยหลัง แล้วปล่อยกลับอีกรอบหนึ่ง นะครับ มันก็จะถอดออกได้สบายๆ ลักษณะนี้ นะครับ ไอ้ปืนลำกล้องสั้นขนาดนี้มันก็จะถอดยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมือนตัวใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย นะนี่คือชุดชุดสปริง recoil ครับ แล้วก็ ชุดลำกล้อง นะครับ จะมีตรงเตงอยู่อย่างนี้นะครับ พับตรงเตงลง เลื่อนออกมาข้างหน้า นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สไลด์นะครับ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นหนึ่งการล็อกสไลด์ ครับ ตัวเฟรมล่างเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไขประกับด้ามออก นะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้อง ลดนกลงก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิด แรงถอยตรงนี้เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เราเผลอเหนี่ยวไกแล้วก็นกจะไปฟาดกับ โครงตรงนี้นะครับเกิดการแตกหักเสียหายได้ ลดนกลงก่อน นะครับลดนกลงปุ๊บ ต้องทำการตอกนะครับตอก สกรูตัวนี้ออกนะครับจากด้านนี้ทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ก็เอา ตัวส่งเหล็กส่ง แล้วก็ตอก ตอกเบาๆนะครับมันก็จะทะลุออกไป ง่ายๆนะครับพออย่างนี้ปุ๊บ ก็ดึงออกจะตอกทะลุไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมใช้คีมดึงออก ครับ ครับ ปึ๊บ เลื่อน main spring ลงมานะครับเลื่อน main spring ลงมา นี่คือ main spring ลงมาวาง จากนั้น นะครับก็ทำการ ถอด ตัวปลด safe ออกนะครับแต่ว่า จะถอดได้ก็ต่อเมื่อนกมันจะต้องลดลงมาก่อนนะครับ เนี่ยนกต้องอยู่ในสถานะนี้นะครับจึงจะถอด ตัว safe ได้นะครับแล้วมันจะมีสปริงเล็กๆมีสปริง ดัน ปลดห้ามไกตรงนี้นะครับซึ่งมันมีแรงถอย ค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นเวลาถอดออกเนี่ย จะต้องระมัดระวังสปริงมันดีดหายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต แวบไปถอด ให้มันปลอดภัยนิดหนึ่งไม่งั้นสปริงมันจะ กระเด้งหายแล้วเราจะหาไม่เจอนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่า อ่านะครับ นี่ผมได้ทำการถอดตัวปลด safe ออกมาได้แล้ว ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวที่จะหายก็คือ เจ้าเนี่ยสปริงเส้นเนี้ยนะครับ กับก้านดันตัวปลด safe ตัวปลด safe เนี่ยนะครับมันจะ มันจะดีดหายได้เวลาเราถอด ตัวปลด safe ออกเราต้องระวังให้ดีนะครับ วางไว้ครับเสร็จแล้วมันจะมี ปลด หลังอ่อนนะครับปลดหลังอ่อนออก ครับวาง พลิกนกขึ้นไปนะครับหยิบ แหนบสามชายออกมานะครับวางไว้ ครับเสร็จแล้วก็มันจะมีพลาสติกอยู่เนี้ย อันหนึ่งนะครับซึ่งต่อกับสปริงก้านดัน ก้านดันนะ ปลด safe เมื่อกี้นะครับ เขี่ยมันออกมา นะครับ มันก็จะลักษณะแค่นี้ เป็นชิ้นส่วนที่อาจจะหายได้นะต้องระมัดระวังนะผมจับยังจับไม่ค่อยถนัดเลยนะครับเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ครับ เวลามันเสียบเข้าไปในตัวร่องก้านของตัวปลดเซฟเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อย่างนี้ ซ่อนอยู่ด้านใน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เสี่ยงต่อการหายที่สุดแล้วนะครับ เมื่อถอดอย่างนี้ได้ปุ๊บนะครับ ก็ทำการ กดเบาๆนะครับ ให้ หมุดตรงนี้มันออกเป็นหมุดล็อกนก นะครับ ดึงออก วางไว้ หยิบนกออก นะครับ แล้วก็ทำการกดดูตรงนี้ หมุดล็อกเซียนะครับ ดึงออก ครับ เขย่า ก็จะมี ตัวดัน ก้านสมอล็อกแขนชนวนนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์เจ็ดสิบจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าซีรีส์แปดสิบซีรีส์เก้าสิบเนี่ยมันจะ มีเพิ่มเข้ามานิดนึงใส่ยากนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ อันนี้ก็เสียกับ disconnector นะครับ ประมาณนี้ แล้วมันจะมีก้านยกตัวนี้อันหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์แปดสิบ เก้าสิบนะครับ ไว้สำหรับยกสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ หยิบออกมาเลย ลักษณะนี้ นะครับ เท่านี้ก็หมดแล้วนะครับ กระบวนการต่อไปก็คือการถอดไกออก การถอดไกเนี่ยมันต้องใช้ต้องใช้ไขควงนิดนึงนะครับ คือถ้าบิดไม่ดีเนี่ยนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เกลียวจะชำรุดเสียหายนะครับ ฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ ถอดประกอบปืนเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ปฏิบัติกับมันด้วยความนุ่มนวลนะครับ อย่าไปใช้กำลัง นะครับ การปลดปุ่มปลดแม็กนะครับ มีรูตรงนี้นะครับ ให้ใช้ไขควงขนาดพอดีนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย กด ให้ตัวปลดแม็กยกขึ้นมานิดนึงนะครับ กดฝั่งนี้ให้ตัวปลดแม็กยกขึ้นมานิดนึง ปุ๊บบิดมาทางซ้ายนะครับ มันก็จะ หลุดออกมาได้ สบายๆ นะครับ อย่างเงี้ย ครับหลุดมาเรียบร้อยนะครับ <coughs> เป็นปุ่มปลดแม็ก ลักษณะนี้ครับ ก็ปลดถอดถอดไกออกมานะครับ นะครับ เรียบร้อย อันนี้คือถอดเสร็จหมดแล้วนะเนี่ยนะครับ ตัวประกับด้ามเนี่ยผมขออนุญาตไม่ถอดนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้โครงปืนเปล่าๆนะครับ แล้วก็อะไหล่ทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกัน part สองตอนประกอบ ขอบคุณครับ